ค่ะวันนี้จะพา วัวกระโดนน้อยกลอยใจไปผสมพันธุ์เด้อค่ะนี่ วันนี้เขาเป็นสัตว์นะคะนี่ ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ามันขึ้นแล้ว สิเอาไปทับก้อนมือนี้จ้าเดี๋ยวจะ พาเขาไปผสมพันธุ์กับตัวผู้เด้อค่ะนี่ ค่ะจะทำการจูงก่อน ค่ะก็จะให้เขากินน้ำก่อนนะคะนี่ กินน้ำเอาแรง ระยะทางที่จะจูงไปหาวัวตัวผู้นี่ก็ประมาณกิโลหนึ่งนะคะนี่ ก็จะจูงคนเดียวค่ะเพราะว่าพ่อบ้านเขาก็ติดภารกิจ ทำคอกวัวอยู่เนาะ ไปไปนางไป จูงยากอยู่เด้อค่ะนี่ โอ้ยเหนื่อยแล้วเด้อค่ะนี่พักผ่อนก่อน ไอ้มาถึงกลางทาง <laughs> นั่งพักก่อนค่ะนั่งพักก่อนไม่ไหวแล้ว ไอ้จูงวัวไอ้คนเดียวนี่ แทนที่เขาจะเดินเร็วเนาะเขาก็ เหมือนกับเราลากเขาเลยนะคะนี่ โอ้ไม่ไหวดอก กว่าจะไปถึงตัวผู้นี่เจ้าของ เหนื่อยจะแย่แล้ว ไอ้ ถ้าไปถึงใกล้ๆบางทีเขาได้กลิ่นตัวผู้เขาก็จะเดินเร็วนะคะนี่แต่ตอนนี้ยังห่างอยู่ห่างจากตัวผู้ ออกจากไอ้ ที่กระท่อมมาก็ได้ประมาณ500 เมตรนะคะนี่ก็เหลือเยอะอยู่ ค่ะเดี๋ยวจะ พาทุกท่านไปดูไอ้ วัวผสมพันธุ์ด้วยกันเด้อค่ะนี่ไปดู ค่ะฝากกดติดตามช่องบ้านริมนาชาแนลด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้จะพาวัว กระโดนน้อยกลอยใจของดิฉันนี่ไป ผสมพันธุ์กับไอ้ ตัวผู้ชาเล่ด้วยค่ะนี่ค่ะออกเดินทางต่อเลย สงสัยก็จะหอมตัวผู้แล้วด้วยค่ะนี่ เกือบถึงแล้ว โอ้ยเหนื่อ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 ย <laughs> จะพาไปหาตัวผู้เอ้ย เนี่ยสงสัยจะหอมตัวผู้แล้ว สัญชาตญาณของวัวนี่ เวลาเขาเป็นสัตว์เขาก็จะ ได้กลิ่นตัวผู้เหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> โหหอบเหมือนกันเด้อคนจูงเนี่ย ไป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  ใกล้จะถึงแล้วก็จูงง่ายอยู่นะคะเนี่ย แต่ตอนห่างๆนี่จูงยากจูงเย็นเหมือนกัน <laughs> ไปไปไป เกือบถึงแล้วไป อันนี้คือมาถึงแล้วนะคะนี่ก็จะรอตัวผู้ค่ะ ยังไปจูงตัวผู้มานะคะเนี่ยรอก่อนอันนี้คือซองที่เขา เป็นซองที่ใช้ผสมนะคะนี่ที่ให้ตัวผู้ผสมค่ะนี่ ซองของบ้านเราเนาะก็ไม่มาตรฐานเท่าไหร่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ ตอนนี้ก็จะรอตัวผู้ก่อนนะคะนี่ รอก่อนเด้อนางเอ้ย อะไรเถอะ
เฮ้ ไอ้รอนเลยแต่
ไอ้ยะ
เอาถิน
ทายอะไรเนาะ
บุญสักขยังไหมเหรอเด้อ
ลูกรี
แค่รู้ด้วยไหม
กำลังรู้จักกันแม่ยุ่งตัดดัวแล้ว
ดิ่งให้หมูรู้จักกัน
เออ ให้บ่ได้
ต้องรองไหมนี่ ทำไมมันมวยมันคนละไซส์วะ ไอ้ยายขาย มวยมันคนละไซส์เลยนี่
ใส่ให้เนาะไหนฮะ
ต้องเอาไม้รองไหมนี่
ไม่รู้เลย ต้องไอ้ไม้รองทีวะ
นั่น
ไอ้แม่ที่ชื่อยุ่ง ครับพอ
มันไหลคูให้แล้วไปคะ
ดิ้งอ่ะกูมาจากเตดนึง
แอดนี่ต้องรองว่าวะ
ไอ้วัวนี่มันตัวใหญ่เร็วเนาะวันนั่งมายังไม่ใหญ่ขนาดนี้ด้วยนี่
เออ ทำไมรองไม่เต้นนะว่าเนี้ยเต้น
เออแกรองมันไกเฮ้ยแม่น
ผู้ชายไม่อยู่ด้วยเว้ย เธอกับไปดิ้ง
อ่ะ
โอ้ย
พอ
วัวอะไรบ่
อ่ะตุ้ง
วัวอะไรบ่นั่น
เออ โอ้
ว่าไอ้นี่พิศวาสอันเนี้ยเนาะเบี้ยไว้เออไอ้พิศวาสกันเนี้ย
เออ ทำแล้ว
อ่ะคือว้าวเอาไปขายเอาแล้ว
อ่ะตุ้ง พอ
ตุ้งขอตัวไปขายคัดมันไกไปขายคัดมันไกออกไปขาย
ยืง
ยืนแกไอ้ไข่ทับที่อะไรเนี่ย เอาไปขายอีกล้อยุ่งไปขายไอ้อีกล้อยุ่งเออ
เต้นคัดอ้อเต้นนะไง เดี๋ยวนี้เว้ย หัวนี้คัดตรงนี้วะ
เออขัดอะไรให้เออแกเอออันปล่อยเหรอ อีนี่อะตุ้งคารึงเนาะ
เออ
นี่มึงผ่านมากี่แล้วเนี่ยมันกลัวไม่เข้าท่าเลย
เนาะ เจ้าอย่างนี้ปัวเจ้า
จอพอจอปลิก็กับปลิก็มานาปุ๋ยจ้าโอ้ย
ตั้งท่ายุงบ่เว้ย
ฮะ
เออไอ้ตุงอันเนี้ยอันไหน
เอาไหนไอ้รู้จักกันยุงไอ้คันไก
ทำความ ว่ารู้จักกันนั่งประมาณนี้
เออไอ้กับตรงใกล้เฮ้ยเป็นเรื่องธรรมดาว่ะ
เนาะ
ตุ้งไอ้กลอไอ้ตุ้งทางบทเลียกลอมแต่เลียกลอง
ขนาดนี้เฮ้ยขนาดนี้เฮ้ย
กุยเพื่อไอ้เรียกล้อม
เนาะ
เออ คุยอะซองกลางไอ้ดิ้งเทเลียวะ คุยเดี๋ยวไอ้เหี้ยจีเหี้ยจอยกะ
โอ้ยเขาเอามาทับพี่ตูนเลยยังไม่ได้ไปเอาควาย
คลายเฮ้ยเนี่ย
เออ
พี่ตูนไม่ใช่มันออกแล้วบอก
วัวตัวผู้ตัวใหญ่นะคะเนี่ย ตัวใหญ่เลยตัวผู้ชาเล่ ตัวเมียกระโดนน้อยกลอยใจ
ไอ้ทำความรู้จักอันเนี้ย
ทำไมนอนอย่างนี้นี่ฮะ ลุกขึ้นอีนาง มาดูฝูงควายของดิฉันเด้อค่ะนี่ได้เวลากลับบ้านเนี่ยมุ่งตั้งหน้าตั้งตากลับอย่างเดียวนะคะนี่กลับ ค่ะ ฝูงควาย ควายสิบ หอบยาหอบหอบหอบ หอบ โอ้ยตัวเล็กตัวน้อยคุมกันเป็นฝูงเลยนี่เนาะ